Facebook เตรียมปล่อยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด แจ้งเตือน หากโดนแคปแชท Facebook เตรียมปล่อยฟีเจอร์ล่าสุด เป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีการใช้ฟังก์ชันจับภาพหน้าจอของอุปกรณ์ เพื่อรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของการใช้ฟังก์ชันส่งข้อความในโหมดสนทนาลับของ Facebook Messenger ในโพสต์อัปเดตที่แชร์จากบัญชีผู้ใช้งาน ที่ผ่านมา มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ประธานบริหารและผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการพูดถึงบริการใหม่ ซึ่งก็คือการแจ้งเตือนผู้ใช้งานเมื่อมีการแคปภาพหน้าจอของการสนทนาที่เกิดขึ้นใน Facebook Messenger แต่จะทำงานเมื่อผู้ใช้เลือกการสนทนาแบบเข้ารหัสลับที่เรียกกันแบบสั้นๆว่าการสนทนาลับหรือข้อความล่องหน ซึ่งหลังจากเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ข้อความในการสนทนาจะหายไป ซึ่งเป็นฟีเจอร์แบบเดียวกับการส่งข้อความแบบเข้ารหัสของ WhatsApp เดิมที Facebook นำเสนอฟีเจอร์การส่งข้อความสนทนาแบบเข้ารหัส ก็เพื่อเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยของผู้ใช้งานจากบรรดาแฮกเกอร์และอาชญากรไซเบอร์ เมื่อเปิดใช้โหมดสนทนาลับ ผู้ใช้งานสามารถตั้งเวลาได้ว่าต้องการให้ข้อความที่ส่งถึงกันนั้นหายไปในระยะเวลาเท่าไหร่ หลังจากที่ทุกคนในห้องได้อ่านข้อความแล้ว โดยทุกคนที่อยู่ในห้องสนทนาสามารถตั้งและเปลี่ยนแปลงเวลาได้ และหากไม่มีใครอ่านข้อความเกิน สิบสี่ วัน ข้อความนั้นก็จะหายไปจากห้องสนทนาโดยอัตโนมัติ แต่ก่อนที่ข้อความจะหายไป ผู้ที่อยู่ในห้องสนทนายังคงสามารถส่งต่อข้อความ Copy ถ่ายภาพ หรือจับภาพหน้าจอไว้ได้ เพื่อที่จะปิดช่องโหว่ในจุดนี้ Facebook จึงอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ที่จะส่งการแจ้งเตือนไปยังเจ้าของข้อความ หรือผู้ที่อยู่ในห้องสนทนา เมื่อมีการใช้ฟังก์ชันจับภาพหน้าจอจากอุปกรณ์ ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของการใช้งาน Facebook Messenger มาร์กยังระบุเพิ่มเติมว่าจะมีตัวเลือกสติกเกอร์ ภาพเคลื่อนไหว กิฟต์ และอีโมติคอนในการแสดงความรู้สึกต่อข้อความในการสนทนาด้วย อย่างไรก็ตาม ฟีเจอร์ที่อัปเดตใหม่เหล่านี้จะไม่เกี่ยวกับการส่งข้อความตามปกติที่ไม่มีการเข้ารหัสของ Facebook Messenger
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ